ไหน
อืม
ของผมว่าผมใหม่แล้วนะกับพี่องค์
ยกกัน
สวัสดีค่ะ
ใหม่กว่าเขาอีกป่ะทีเนี่ย
เช้านี้เจ๊ก็เปิดถังใหม่สองถังนะคะ
ใช่
เป้ ไปซื้อเป้มาค่ะ
นั่นดี
สองพันสี่
ไหน
ของใหม่
เหี้ย
เป้ละสองพันสี่ สองพันสองก็มีแต่ไม่เอาจะเอาสองพันสี่
ได้
ค่ะ เขาว่าดีก็เลย
ครับเพราะว่ามันต้อง
จัดไป
อันนี้ใส่ใส่
จัดไว้ คนฉีดต้องหน้าตาดีๆหน่อยนะครับ
ใช่ <laughs> คนฉีดก็ดาราหน้ากล้องอะ
ดาราหน้ากล้องไง เอา
วันนี้ฉีดยาฆ่าแมลงกับเชื้อรานะคะ
ไปแล้วล่ะ
เอ้ยถ้า ถ้ามีใบจุดๆจี้ๆหน่อยจุดดำๆอะ ตาเสือลงถ้ามีใบจุดดำๆจี้ๆหน่อยนะ
เนี่ย
นี่ให้ยังบนเสือข้ามันเป็นขาหน่อย
นั่นละยี่ไปเลย
เราผสมเชื้อราด้วย
เขาใส่เชื้อราด้วยไง โอ้คือยังผิดแต่คนน่ะ
ใช่ ไม่ไปเอาลังริมมาละ
เขาฉีดมาได้ถังหนึ่งแล้ว
โอ้เขาฉีดแล้ว
ก็
เขาฉีดเสร็จไปแล้วถังหนึ่งนะ
โอ้โหเหรอ อ้าวแล้วเราไม่ได้ใส่เชื้อราอันอื่น
เออมันรีบเกินนี่
โอ้อัน อันอันนี้ต้อง โคยมาโคยมาคนรักฉีดก่อนก็เลย
ฉีดบ่ได้เด้อ
ตาม
เอาเงินนำคือเก่าเด้อ
ตามตามอยู่
เท่าแก่บอกแล้วว่าเขาไม่คอยเราอุตส่าห์เชื้อรามา
ไม่คอยผมผมเป็นคนไปซื้อแต่ผมก็ต้องเอาเขาละทางหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยต้องผมยังบ่เอา เอาที่ไม่เอาได้ไงผมมาทำงานนะ
ปล่อยให้
ถ้าแบบนี้ผมไม่มา
เอ้ยทางหนึ่งได้ได้ได้กี่ร่องน่ะ
ไปกลับซะละเขาว่า
นั่นล่ะ
ไปกลับครับก็ที่
แค่นั้น
แค่นั้นเหรอ
ใช่ก็เน้นๆไงครับ
เน้นเน้นใบด้วยนะ แล้วไอ้
เพราะนั่นนะสิไม่เอาไอ้ ถังเดียวก็
โอ้ถ้าทำแบบถ้าทำแบบตามาเนี่ยผมไม่มาผมไม่มาร่วมงานด้วยนะจะปากสั่นนะ
เศษของยายผู้ ตัวผม
ไอ้เนี่ย
ปั้นใส่ปากเลยนะ
ถ้าเห็นเป็นจุดๆตาเสือนะจี้หน่อยนะ
จะมาเห็นแก่ตัวไม่ได้นะตบ
แล้วแล้วเมื่อกี้เนี้ยเห็นแล้วเห็นมีโรคไหม
อะไรห้า กันน้ำมันกันนะ
ตามาใบดำๆจุดๆนะจี้หน่อย โรคตาเสือ
เบิดเด็ด โอ้ที่บอกมันต้องได้นี่แล้วก่อน
โอ้บ่ได้หรอก
ทิ้งยาไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นตาเสือลง
เอาให้ ปั๊บ ปั๊บให้ได้ ไล่ไปเลยเด้อจังบ่เมื่อยนะเด้อ
ผมไปใส่ของอาจารย์พวกเรา
บ่ได้การมันบ่โอ้ยของใหม่แล้วที่แรกว่าเราสิซื้อเป้เดียวนะบ่
ได้
เฮ้ยเฮ้ยที่เป็นก็มานี่แล้วซื้อเป้ใหม่ให้เลยเขาว่า
ทั้งเลยวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยกันอีกรอบเบน
ครับครับ
ไปแม่ไว้ได้ตั้งไว้
พ่อคนติด
เขียนชื่อติดไว้เลย
ได้ได้ได้
จองบาร์จองบาร์อะไรมันก็เมื่อยเลย รวมๆไว้
ผมเขียนนี่นะผมมีไปอ่านบ่บอก โอ้มันหลายโพสนะ
เอาลองเบิ้งมานี่ปฏิว่าโอ้พอดีเว้ยปฏิว่า
มันกองดาบพระล้านนะ
บ่บ่กองบ่กอง
ผมผมมักไปคือ
มันมันสิแน่นเอารถเด้อบัด ลองเบิ่งนั่นล่ะพอดีแล้ว
แม่มันไปคือกบพระล้าน
นั่นละพอดีทิศ
พอดีได้เหรอนะพอดี
พอสันใน
เติมน้ำมันกูมูดิ โอ้ของใหม่ที่มันเหลี่ยมเนาะหาอยู่เลย เฮ็ดจังไดก็ใหม่น้อยเนาะ มืออื่นห่างกันเนี่ย
วันนี้ฉีดยาน็อกหนอนนะคะ
เฮ้ยติดต้องสร้างเด้อ
หนอน ใย หนอนใยใยใยอะไรใยผักใยบัวอะไรอะล่ะ
สร้างเปลี่ยน
ตัวเล็กๆที่เกาะติดใบอะ
เดี๋ยวดีบ่มันไปมาก
แล้วก็ใส่เชื้อราด้วย แดดมาสายวันนี้มาสายแดดเริ่มออกแล้ว ฉีดไปแล้วหนึ่งถังอันนี้ถังที่สอง
น่าจะสี สีได้บ่เกินอีกสองทางแน่นอน
เออเดี๋ยวพอแดดเริ่มออกเราก็หยุดแล้วไว้ไว้ฉีดรอบเย็น
ไอ้
วันนี้ให้เสร็จเลยสามสิบไร่
สามโมงอ่ะสีได้
สมเด็จไม่ได้ปิดกระจกเหรอ
ยังอีก
กระจกรถน่ะ
เอาปิดได้ยัง
ก็กินข้าวไงก็เท่าแก่บอกแล้วว่าให้ปิดกระจก
ตัวแกมันโควิดนะ
ทำงานยางไปเบิ่งด้วย
เอาเปิด สวิตช์ขึ้นแล้วก็กดขึ้น
ก็บอกว่ายาฆ่าแมลงมันจะเข้า
นอนละ
สวิตช์แน่ละสวิตช์น่ะ
เป็นให้เขารถผมเด้อ
อย่า
อืม
หากันเด้อ ใส่ที่สี่หาเด้อใส่ได้
ให้ให้ใบเปียกด้วยนะใบอะต้องเปียก
เสียไหมครับ
อืม
ตัวท่านขาวเลยเนาะท่านขาว
ฉีดฉีด ฉีดให้โดนใบด้วยเนาะให้ใบเปียก
ขั้นขาน่ะล่ะกูจะยิ่งกินเพื่ออะไรกันเนี่ย
ว่า
เอาขั้นไหนมากอะ
มันติดง่ายเลย ติดมันนักติดง่ายก็ว่า
ฉีดให้เปียกใบด้วยนะ อ่าดูสิ
เฮ้ย
เอ้ย
แตกว่ะ เดี๋ยว โอม ก็แตกอ่ะ แตกมันหลุดออก ของคันเขียวก็แตก ปิดปิด
ปิดก็ได้ถ้าปิดตรงนั้น เบ่งไปเลย นี่เบ่งกันเบ่งกัน
แต่มาต้องให้โดนใบด้วยนะเพราะนอนอยู่ที่ใบ
ไปหัวยางก็เข้าอีก เอามาเลยนะ
เติมเลยนะ รักด้วยนี่
นักอะ
มันต้องเอาชุดว่า
<coughs> คนยามั้งเปล่า
มันลากเนี่ยลากนี่ก็ ใช่ออกมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใช่ออกมา
ตาตา
โอ้ย สาพวกสาพวกก้อนเดี๋ยวใจเย็น
ไอไอใบไหนที่มีหนอนนะจี้จี้หน่อย
ก็ไปกลับมารอบ เจ้า เดี๋ยวระบบ
ปากเจอเด้อ
ได้
ชักชาดา
เอาเบิ้งหน่อยจะได้เบิ้งผู้เฒ่าตีกันมือนี่แหละ
ปาก หนาสั้นนะนะกำปั้นใส่ปากบบๆนะ อาจ้า
ช้างกูอยู่ไหนลองเฮดทาดูช้างกูอยู่ไหน
ฮะ
ช้างกูอยู่ไหนลองเฮดทาดู
ฉีดให้โดนใบกันด้วยเด้อ
ตุ๊กแกผมที่ว่าผมจะเฮ็ดรายวันดอกผมจะวิ่งเอาน้ำเติมย้ายเขาต้องโอ้ยสักทีเว้ย
แต่แกนี่
เดี๋ยวก็ปากสั่นแล้วก็ปากแตกกันอยู่เว้ย
เซ็กซี่ แกนี่ขาวโพด
โอ้ย
คนอะไรขาวขาว
เดี๋ยวก็ต้องแก่ไป
เจ้าคันดีนี่นะเด็ดเด็ดเป็นคือผมนี่นี่นี่มึงหันกระลุดนี่
เจ้าคือว่าซื้อก้านแบบนี้มา
หัวติดได้
นี่
เซ็กซี่แบบ
อ้าวแล้วเป้อื่น ไม่ฉีดไปกันไปก่อนนะ
บ่ได้เดี๋ยวมันติดติดสูตรบ่เดี๋ยวระบบตัว
ไอ้ เครื่องมือมันอยู่ไอ้ลูกยางที่ใส่ที่
ลูกอย่างอยู่ในนี่แหละอยู่ในมือมันน่ะมันให้ขันเขาบ่เนี่ย
บ่จริงๆมันก็มีแหม
โอ้แม่ มันเข้าได้แค่นี้
นี่มันให้ขันเขาป้อนเสนิทไปทุกพี่ขันเขาไปมันตายค่าดู
มันเข้าแค่ได้แค่นี้
แต่เบิ่งดู
นั่นบ่
เอาลูกยางไงยกคุณไหม
อยู่ในถังมันน่ะ แต่มันเข้าแค่นั้นน้ำมันก็หลุดออกเบิดคือเก่าตัว
รุดเดียว มันเดี๋ยวอาบมือเขาเลยป่ะ
ใส่ลูกยางสักสี่อันก็ได้ตัว
เดี๋ยวเขาลงได้แล้วอาจารย์
นี่นี่นี่เดี๋ยวชี้ดู
เดี๋ยวจะฉีดให้ดู
อย่าไปเปลี่ยนออก
เนี่ย
วิธีฉีดยาจะฉีดให้ดู
เชื่อรถ มาก็ได้ซ่อมคือเก่าตัว
อืม
โอ้ยแม่คุณตานั่น เออตั้งแต่โอ้ยมันคนผมอยู่เกี่ยวหากินเอาแน่แน่คุณนี่
ตัวเจ้าของไว้แต่ที่แรกเราก็เลย
ของกูนี่ละเอา
เดี๋ยวไม่ไปเลย
เอา ให้เอาการกูไปใช้เอง
ของผมอันนั้นมันของผม
เขาก็ชั่วจะละไผล่ะ
อันนั้นของผม
แล้วมายุ่งอะไรกับไอ้นี่
เอา
อะไรวะสะพายปิดเป้ผิดน่ะ
ต่อไปของเขาของใครของใครเด้
น้ำก้นอ่ะ
บ่ได้รู้เรื่องอีหยัง
แล้วของใครแล้วที่เต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้วไปที่เต็มแล้วไปที่
ไม่วงไปไหม โอ้ยตาบ่เมื่อสิเฮ็ดของอยู่นี่
เจ้ายุ่งแล้วไปเจ้า
นี่ลองเอาใส่อันนี้ดูหัวนี้ดู
ตายพี่เขาอยู่ข้างล่างเออผม
นี่หัวนี้ออก ได้
ไหนวะ
ได้
อ้าวผ่อนที่ผ่อนผ่อนผ่อน ผ่อนสิครับ
นี่หูอย่างวะ
ต้องซื้อสวิกมาไม่งั้นเปลืองยาถ้าแกมันจะพ่นออกทิ้ง
อ๋อ เออนั่นแม่นนั่น
ก็ถึงบอกให้เอาสวิกมา
ต้องซื้อสวิก
นี่ใช่นี่
สวิกขาดกี่อันฉีดไปก่อนเดี๋ยวแดด
โอ้ลูกยางไม่ต้อง
มัน
ออก
เออ
เตรียมอยู่เนาะ
รีบรีบเคลียร์เลยดิ
ยางเอาไว้ไม่ให้ละ ไว้ได้ให้ละทิศ
ถูกต้อง
เอาลงเอาลง ไม่ที่เอา
กันให้แน่น
ให้คนอื่นเขาฉีดไงจะได้แดดออก
ลง เออเอาลงเอาลงก่อน
เอาปิดแล้วก็เอาลงก้อนก็ได้ตัว
เอาลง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 
ต้องซื้อสวิกมา
เอาลงก่อน
เมื่อกี้นี้ดีนะบอกสมเด็จ
ได้แล้ว
เห็นมาเนี่ย ของผู้ใดเนี่ย ของแม่ง
เนี่ยเปลืองยาหมดอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมหัวเอ้ยไอ้พร
เอาไหน
เกี่ยวมั่ง
เอาไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อน
พร แล้วทำไมหัวออกแบบนั้นล่ะ
แต่บ้านจะออกทางไหน
พร ทำไมหัวออกแบบนั้น
ไม่รู้เป้ตะโองอ่ะดิ
แน่ ปรับสิ ปรับไหม อ่า
ตาเด้อตาเด้อ แสดงว่าไป ที่จะไปบ้านอีก
อย่าจี้ที่เดิมนานๆเปลี่ยน
ได้ล่ะ
เออเนี่ยนี่นี่อ่านี่นี่นี่เออเข้านี่เข้านี่อ่า
ก็แค่ออกไปไปยืนที่อื่นมันมันยา
มันไอ้นี่หน่อยตะหมุนเขาเอียกเย็ด หมุนในตัวทั้งในไอ้ทั้งนอกกันเขาเอียก
หมุนให้มันบานอ่ะ
อ่าให้มันบาน
หมุนเขา
เดี๋ยวจัดให้
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ย
เฮ้ยอย่าจี้ที่เดิมนาน
แกเอานี่วะ
เปลี่ยนอันไหมเปลี่ยนอันไหมอันนั้น
แกออกพวกเนี่ย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
นี่มันมาปรับ
ไป เอาไว้นี่นี่อันนี้ แถวมาไอ้หัวโต นี่ อย่าเถียงกู อยู่ในนั่ง
วันนี้ซื้อเป้ใหม่มาสองตัว มันก็เลยยังไม่คุ้นมือต้องปรับไปเรื่อยๆก่อน
ของใหม่ครับคนก็ใหม่
เอาไอ้
อ่าของใหม่มันก็เลยเดี๋ยวหัวมั่งเดี๋ยวสายมั่ง เดี๋ยวพอมันฉีดได้ที่แล้วทีนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขละ
โอ้เยอะ
ต้องซื้อสวิกมานะถ้าไม่ซื้อน่ะ ยาไหลออก
ดับเยอะ
ออกเสมีย
อะไร อ๋อเนี่ยนะ
เร่งขึ้นอีก
โอเค
ตามาเร่งเครื่องไปหรือเปล่าวะ
แต่แกไม่ต้องซื้อสวิตช์แล้วเพราะมันมันแถมมากับเครื่องเรียบร้อย
เหรอ
เอาของเขาหน่อยคิดเบียดได้นี่
ไอ้สมเด็จเครื่องตามามันเร่งไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าจะเร่งไปเหมือนกันนะ
เออลองไปดูสิ
มาเอ้ย
ไม่ได้ยินหรอก
บ่แม่นนี่ของที่เขียนนี่กูเป็นผู้ใส่แหวนตัวนี้ครับเนาะ ไปเอาของมึงมา
เหมือนเครื่องตามาจะเร่งไปอ่ะมันเปลืองยา
มันจะมี ขอสั้นกว่านี้มีอยู่
ใส่เลยใส่
บ่ได้ มันหัวคือเรา อะไรของมูล่ะเจียวมาใส่ อยากใส่ตัวยาวกูก็ใส่ตัวของมึงคนตัว
อืม เผือกช่วงตรงนี้จะสวยค่ะมีอยู่สี่ไร่ แล้วถัดไปก็ไกลๆนู่นน่ะ มันจะห่างกันคนละยี่สิบกว่าวัน
มาเบิ่งมันนี่
ปลูกไม่พร้อมกัน มันอยู่ที่พันธุ์น่ะงอกหรือไม่งอกก็เลยเอามาปลูกก่อน
เออเอาของเจ้าของมานี่ไหม
ค่ะ
มันจะมีขอสั่น
ไม่นั้นก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามเจ๊เอ๋นะคะ
หากเลย แล้วมาตัวกู
ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เจ๊เอ๋ค่ะ
โอ้ ไม่ได้พูดไม่ได้พูด นี่ฉีดยาต้องฉีดแบบนี้แล้วแกเนี่ย
ใช่ใช่ต้องฉีดแบบนี้ล่ะ
ต้องฉีดแบบนี้ต้องฉีดแบบนี้ฉีดยา
อ่ะ ตัด
ทีละเป็นได้ที่สองถังละ เป็นอย่างเราที่สองถังแล้วล่ะ
แดง แดง ยาว
เข้าไปตายเจีย
ไม่แดงเราที่สองครั้งแล้ว
ยาวไปมั้ง
พอพอพอ
ไอ้หัวยาวไปต้องพ้นให้มันสั้นกว่านั้น สมเด็จของสมเด็จนะหัวยาวไปละออง
อะไรฮะ
ปั๊บให้มันเป็นฝอยอีกมันยาวไป
ได้จ้ะได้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 อยู่แล้ว
เอาผมเข้าเอง พอก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยทางนี้ต้องคิดแหละ ทางงานกูว่าคิดตัว
ห้าคนก็เอา
ทางนี้ว่า